หนุ่มบีมกวีและภรรยานำทีมพาลูกๆน้องธีร์ น้องพีร์เที่ยวทะเลสุดอบอุ่นค่ะ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ แฟนคลับติดตามกันอย่างมากมายสำหรับครอบครัวดาราหนุ่มบีมกวี และภรรยาสาวนอกวงการค่ะ ตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนก็มีทายาทสองคนแล้วคือน้องธีร์และน้องพี ซึ่งล่าสุดรายงานว่าทั้งสองคนเองพาลูกๆไปเที่ยวทะเลแสนอบอุ่นค่ะ พร้อมกับอัปเดตภาพลงอินสตาแกรมระบุข้อความเอาไว้ว่าเมื่อผู้ใหญ่อยากได้รูปครอบครัวเราก็ต้องทำใจว่าเด็กๆอาจจะไม่ได้อยากด้วย ซึ่งงานนี้นะคะ แฟนๆเองก็เข้ามาชื่นชอบในความน่ารักของครอบครัวนี้กันอย่างล้นหลาม ภาพจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ